ที่ไอ้ดนนะพี่นะ
ได้
ไอ้ดนคนเดียวเลย
ผิดหมดเลยทุกเรื่อง
ไอ้ดนน่ะ ไม่ยอมเอา
บอกให้ซื้อไอ้เนี่ยซื้อบิงซูหรือว่าน้ำแข็งใสให้พระอาทิตย์ไม่ซื้อเลย
ไม่ยอมซื้อ เอาบิงซูให้ เอาบิงซูให้พระอาทิตย์สักนิดนึง
บอก
เออ
วันนี้
เขาแล้วโทรไปเขาไม่รับเขาไม่อยู่
คนติดตามเป็นแสนแล้วนายของพี่ดนน่ะ แต่ว่ามีอยู่คลิปนึงมีคนดู10 ล้าน
ล้าน
โอ้คลิปไหนวะ
นี่
คลิปแรกเลยอันนั้นอ่ะอันแรกเลย ที่
อันนี้เยอะสุด
เอาหลบรถหน่อยหลบรถเลยกูเป็ดหลบรถเลยเขาหน่อย
กูเป็ดเดี๋ยวก็มีอยู่ใต้ท้องรถ
กูเป็ดเลย กูเป็ดอะหลบหน่อยกูเป็ดอะ
เป็ดแ
เดี๋ยวกูเป็ดจะแปดแต่เดี๋ยวกูเป็ด
อบถ่ายอยู่คนเดียวไง
หลักล้านทั้งนั้นเอาของน้าแทนมาบ้างน้าแทนมาอวดบ้าง น้าแทนมาอวดบ้างดิ
หาได้คนเดียวอ่ะ
มาของโดน8 ล้านของน้าแทนเท่าไหร่เอามาให้พี่ดูหน่อย
นะ
ดูพี่ไทยดูแม่ดิ ก็สวยนะ
เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นรูปอะไรเป็นรูปอะไรเป็นรูปอะไร
อุ้ยแฝดอ่ะ
ไอ้ได้ที่จริงๆได้เป็นหลังอันนี้เป็นสิงโตนะ
ใช่แน่นะพี่
ยอดตีเด้โอ้โหตีเป็นเรื่องตีเป็นเรื่องอะไร
ฮะ
สิงโต
พี่แต่เมฆมันสวยนะ ขึ้นมาเป็นไอ้นี่
หลังรถใครตีอะไรกันอ่ะ อะไร
อย่าให้น้องแฝด
ดีนะตอนเย็นเราจะได้วิ่งแค่8 โล
ได้เลยอนุโมทนานะแม่ แม่มาเซลฟี่ใกล้ๆนี่นี่ลองเซลฟี่ใกล้ๆนี่ก็ทำบุญไปแล้วทำบุญไปแล้วก็เซลฟี่ตรงนี้เลยแม่เซลฟี่เลย
ขอบคุณมากค่ะ
ไปนั่งเซลฟี่เลยแบบเขาอะ
โอเคน้ำแข็งเย็นไหมล่ะ
นั่งเซลฟี่กับเขา
ขอบคุณนะค
จะได้
เลย
ะ
แช่เลย
นี่เดี๋ยวไปแช่น้ำแข็งก่อนหรือยัง เซลฟี่เซลฟี่เลยเซลฟี่เลย
เย็นหรือยัง
พี่กำลังจะไปแช่น้ำแข็งครับทุกคนโดนพาขึ้นไปดูเลย
อันนี้ลูกพี่เอามาแช่น้ำแข็งนะครับ
พาขึ้นไปดูเลย พี่กำลังจะแช่
มาตามผมมา สวัสดีครับสวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ
เย็นหรือยัง
ส่งกำลังใจให้ พี่ท็อปพี่ไทด์ด้วยนะครับ นี่ ครับดูกันแช่น้ำแข็งนะครับ
จับเวลา5 นาที
แข็งน้อย
โอ้หล่อได้อยู่ได้อยู่
แช่น้ำแข็ง
ว่างไม่ได้เหรอนายก
ชอบ
เปิดไปเลยไม่ได้เหรอ
ขึ้นมา
ได้แค่นี้
ลงแล้วครับ ดูดิน้ำแข็งเท่าไหร่โดนขึ้นดูดิ
แข็ง
ดูไปอยู่ตรงโน้น
มาดูซิว่ามีอะไรแข็งบ้างตอนนี้
มีอะไรแข็งบ้างดูนะครับ
แข็งครับ นี่ครับ
ดูนะนี่ครับ
แข็งทุกส่วนยกเว้น
วันนะหลังจากที่นะวิ่งมาแล้วเนี่ยครับ
หนาวจะตายอยู่แล้วน้องแก้วไม่เห็นใจบ้าง รักพี่หน่อยน้องนางอย่าให้กินเป็ดย่างไฟแดง โอ้ โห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  เจ้าศิลปินผมยาว ใครอ่ะ
ผมว่าจริงๆแล้ว
อ๋อ
อยากได้กำลังใจ
น้องจะมาแช่ด้วยเหรอ
น้องหาน้ำแข็งให้พี่ไทยอ่ะ
นี่น้องเป็นคนน้องทับทิมเป็นคนอุ้มน้ำแข็งมาผมเห็นล่ะเป็นคนพอบอกน้องทับทิมอุ้มเลยกินน้ำแข็งเลย
ประกอบครับ
เอานี่ครับโอ้พี่โอกำลังเอาน้ำแข็งมาเพิ่มนะครับตอนนี้เพิ่มความเย็น
อะไร
ทีละระดับครับ
แล้วตัวนี้ชอบความเย็นซะด้วย
โอ้โห
ได้ไหมพี่เย็นไหม
เย็นดิ
เอาเย็นแล้วขึ้นเลยเหรอ
ไปแล้ว โอ้ไม่ไหวแล้ว
นี่นะครับ
2 นาทีแล้ว
ตายแล้ว
นี่นะครับ
ขออีกขอหน่อยอีกนิดนึงครับพี่
2 นาทีแล้ว
พี่โอเอาน้ำอะไรไหม
เอาอีกนิดนึงนะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
เพราะว่าเขามาตบน้ำแข็งของน้องทับทิมปั๊บพี่ใจไม่เอาเลย
ไม่ใช่
เมื่อกี้ตอนน้ำแข็งน้องทับทิมนี่พี่ใจนอนร้องเพลงแบบเดี๋ยวผมปรึกษาเป็นน้องทับทิมอุ้มถุงน้ำแข็งมาพี่ใจนอนร้องเพลงหยิบก้อนน้ำแข็งมาเคี้ยวอีกต่างหากแต่พอน้ำแข็งอื่นมาใส่ปั๊บพี่ไทยหนีเลย
ประมาณ20 โล
นี่ดูดิ
ถ้าพี่พักตรงนี้เดี๋ยวให้เขาเปิดแอร์ได้ใช่ไหม
แอร์เปิดแล้วเปิดแล้วแอร์เปิดยัง
พี่พักตรงนี้
เสียบดิ
พี่โหลดอาหารหมดแล้ว
คัทเอาท์ขึ้นหมดแล้ว
แล้วก็
ติดปะล่ะ เปิดไฟด้วย
กลับไปสตาร์ทตรงคาวเสร็จแล้วก็วิ่งจบ
โอ้นึกว่าเปิดกันแล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าพี่จะกลับไปทานข้าวที่โน่น พี่ต้องนั่งรถไปอีกประมาณ20 โล แล้วเดี๋ยวตอนนี้บ่ายโมง ถ้าเราไปถึงนู่นตีบ่าย 2:30แต่4 โมงเราต้องกลับมาสตาร์ทนี่เท่ากับที่แบบไม่ได้มีเวลาพัก
แล้วพวกเราอ่ะ
พวกเราต้องไปนู่นกันค่ะเพราะว่าข้าวอยู่นู่นกันหมดเลย
ก็กินขนมปังอะไรก็ได้มั้ง
ใช่ยกเว้นว่าจะใส่เพราะเขาให้ตั้ง
บ่ายโมงถ้าพี่เขาไปเขาก็เหนื่อยนะผมว่า20 โลพวกทีมเนี่ยไป
20 โลก็ประมาณ15 นาที
ผมมาได้หมดแต่ถ้าถามแต่ผมมาเห็นด้วยกับอาจารย์โอเพราะว่า
พี่นอนนี่ดีกว่า
พี่จะไป
ใช่
พี่ก็ไม่ได้พักอ่ะเดี๋ยวสักพักนึงพี่ก็ต้องมานี่มันเหนื่อยพี่
ผมอยากให้พี่อยู่นี่
โอเคเดี๋ยวผมแจ้งจะนายหนึ่งว่าจะอยู่ด้วยกัน พอกินข้าวใครจะไปกินข้าวไปกินข้าวก็ไปเลย
ทีมอยู่นี่ก็
แช่แล้วเฮ้ยแช่แล้วอย่ามากินสิ ไม่เอา
รักพี่ไหมรักพี่ไหม แล้วน้ำแข็งมือใครกับมือใครก็ไม่รู้
แล้วน้ำแข็งแช่ตัวไปแล้วอ่ะ
แล้วลงมาแช่เลยจะไม่หายเย็น
พี่
ขอคลิปนี้นะ ดูว่า
ครับไม่กิน
ไปหาที่ทานข้าวก่อน
เดี๋ยวพี่ไป
ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราติดสตาร์ทแอร์
ติดแอร์ไว้แล้วครับเดี๋ยวน้องไปกินข้าว
ยอด เป็นไงวะ
อ่ะ
ยอดบางบอก
ขอบคุณครับ เสียนะ
ไหวไหมเนี่ย ไหน
แล้ว
วันนี้แดดแรง วันนี้ทั้งแดดแรง
นะ ทานเพิ่งเอาออกไป ก็โอเค ไปมุกดู
จ้า ได้ค่ะ
ได้นอนพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวเย็นเราเจอกันที่ เดี๋ยวเย็นไป
ชุดนี้บ้าง
เย็น
ก็ จะใส่เสื้อกล้ามกับกางเกงธรรมดา
ต้องมัวว่ะ
ได้แฟร์กันยังได้แฟร์ โอเคนะครับทุกคน กำลังใจทุกคนมดขึ้นนะครับ มดขึ้นแบบไปนี่เลย มดขึ้นรัวๆเลย มดขึ้นรัวๆนี่บางคนหิวกินก๋วยเตี๋ยว โอ้ตัดกำลังก๋วยเตี๋ยวนี่บอกตรงๆกับข้าวมื้อเที่ยงเราอร่อยนะ <laughs> ดูพี่เขาหิว นี่
เอางั้นเลยเหรอ
ดูเขาหิวครับนี่
นี่ครับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น
โอ้โหลูกชิ้นน่ากินด้วยนะ
น้อยๆครับชามละ100 บาทครับ
ชามละ100เพิ่มลูกชิ้นใช่ไหมเพิ่มลูกชิ้น มี150นี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อันนี้ถูกสุดนะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อไงก๋วยเตี๋ยวเนื้อ มีเสือตุ๋นจิ้มแจ่ว223 บาท เอ็นตุ๋นจิ้มแจ่ว290 บาทโอ้น่ากินนะงั้นถ้าคนกินเนื้อนะ คนกินเนื้อก็น่าแวะมาที่นี่เลยคนกินเนื้อ
ใครที่จะไปทานข้าวก็ไปที่พักได้เลยนะครับ
นั่นหนึ่งไปที่พักป่ะ ไปป่ะ
ไปที่พักไปเลยครับไปทานข้าวที่พักครับ
แล้วกาแฟก่อน
ไปทานข้าวนะคะข้าวอยู่ที่โรงแรมที่พักนะคะไปทานกันที่โรงแรม
พี่ยอดสั่งน้ำยังคะ
ใช่ครับแบ็คไม่ว่าง สั่งไปแล้วใช่ไหมแบ็คสั่งแล้วครับ
ใครที่จะทานข้าวให้ไปเลยไปที่พัก
ไปที่พักไปเลย
พี่ชายที่พักอยู่นี่ นี่ไปที่พัก ไป
พี่อยู่กับพี่ไทยไง
พี่อยู่กับพี่ไทยเหรอเดี๋ยวต้องดูก่อนให้ดัดขาดัดอะไรป่ะถ้าไม่ดัดแล้วก็ไป
พี่ยอดกินข้าวอย่างยังเลยครับ ไอ้เพชรสั่งกาแฟอะไร สั่งกาแฟอะไร
ชาเขียว
สั่งยัง สั่งให้โด่งเลยป่ะไอ้โด่งสั่งอะไร
สั่งเอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่ ได้ยังไงเอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่สโปโดสโปด้า สวัสดีนะครับทุกคนก็ เดี๋ยว ทานที่โรงแรมที่พัก ใช่ครับเดี๋ยวไปพักไปที่พักครับผม เริ่มวิ่งอีกที4 โมงเย็นนะครับที่ปั๊มคาวเทคเมื่อกี้เนี้ย ปั๊มคาวเทคก่อนถึงคูต้อครับ ปั๊มคาวเทคก่อนถึงคูต้อนะคาวเทคอะไรไม่รู้ตรงนั้นนะ เขาเรียกคาวเทคอะไรไม่รู้ครับทุกคน <laughs> เขาเรียกคาเทคอะไรไม่รู้นะ แต่ตอนนี้เราแวะมาอยู่ที่ตอนแรกกำหนดคือจะมาไปบางจากนี้แต่วันนี้พี่ไทยไม่ไหวเพราะพี่ไทยคือ ขึ้นเขาวันนี้เราออกสาย และจริงๆแล้วเราจะหนีแดดบ่ายโมง เราเวลาวิ่งเนี่ยจะหนีแดดบ่ายโมงบ่ายสอง
ไป บางจากของแต้ เป็นน้องชายของก็ ที่ ยอดหางยาง ไม่หวาน แล้วไม่ออกเอาตาม
เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจขอบคุณนะครับ น่ารักมากเลยทุกคนนะ ผมจะบอกให้ว่าทุกคนนะ ทุกคนคือน่ารักมากเลยครับ พักที่ไหนเหรอ พักที่ไหนผมไม่รู้เหมือนกันว่าพักที่ไหนเดี๋ยวไปกับเขา
25 โล
ฮะที่พักเรียกว่าอะไรครับ
ไม่รู้แต่เนี่ย25
รอด้วยนะผมไปด้วยนะ มายอดสู้ๆขอบคุณนะครับเดี๋ยวไปที่พักกันนะครับทุกคนแล้วก็บ่าย สี่ไม่เย็นนะไม่ได้บ่ายแล้ว4 โมงเย็นจะมาเริ่มกันใหม่4 โมงเย็นจะมาเริ่มที่ตรงเนี้ย นะครับ4 โมงเย็น โบไม่กลับเหรอ กินข้าวหาอะไรกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาส่งก๋วยเตี๋ยวกินนี่
พี่นกหน่อยพี่นกจะกลับห้องพักไม่ได้นะเดี๋ยวกลับแล้วก็มาใหม่
โอเคขอบคุณทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันนะ
ไม่หวานเลยใช่ไหม
ไม่หวาน
ไปแล้วบอกกันนะ ไม่พอบอก
แบบไม่ว่านะ
แล้วใครจะไปกินข้าวเชิญเลยนะครับ
ปี จะไปปีเรียกลูกนะ
ปีไปด้วยนะปีนะ
เรียกลูกด้วยนะแต่ลูกอยู่ข้างในเรียกไง
เรียกลูกไงเรียกลูกได้ไหม
นี่อ่ะเอ๊ะ เอาแต่ มาแล้ว เบอร์สี่ให้ถามเบอร์สี่
ไม่รู้ ต้องดูที่โพยว่าเบอร์สี่ของใคร
นี่
เบอร์สามของผมแอบหลบแดดผมไม่ชาร์จ
ไม่ชาร์จใช่ไหม
ไม่ชาร์จ
แกอันนี้อยู่นี่แล้วไม่ชาร์จ
สวัสดีนะครับ ไปกินข้าวกัน
เดี๋ยวรอรอบเย็นไม่ไปตามไปครับ
ไปกินข้าวที่พัก
ผมลงกินข้าวแล้วเดี๋ยวลงมาใหม่
4 โมงมา 3 โมงครึ่ง 3 โมงออกคาเทค ต้องคาเทค
ไม่เดี๋ยวผมวันนี้ผมมีทีมของนักวิ่งของชมรมลูกเหล็ก
บ่ายจะมาใช่ไหมเย็นจะมา งั้น4 โมงมาเจอกัน
เพราะว่าผมมามอบตังค์ด้วยว่าจะวิ่งด้วย
ได้เลยได้เลย
เปลี่ยนเป็นคาเทคนะ
น้าลงคาเทคนะคาเทคน้าลงโพสต์ประกาศให้เขาหน่อยว่าเจอกันที่4 โมงที่คาเทค
เพราะในตารางมัน
เพราะว่าตอนแรกเขาจะมาที่นี่แต่วันนี้พี่ไทยไม่ไหวเราออกสายแดดร้อนแล้ววันนี้ขึ้นเนินแกเลย
ใช่ออกสายเนาะ
ออกสายวันนี้กิจกรรม
ตกลงยืนยัน
ได้เลย4 โมงเย็นนะ เดี๋ยวไปเจอกัน โอ้ย ร้อนนะทุกคน เบเกอร์ คาวบอยขาว
นะครับวันนี้ 12 กิโล มาพักที่นี่นะครับรับทานข้าวกันขอบคุณมากนะครับของขวัญนะครับ ก็ จริงๆของผมแล้วเนี่ยไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเพราะว่าหนึ่งมันเป็นการกฎของ TikTok นะครับว่าในการขับรถขับลานะครับถ้าไลฟ์สดแล้วมันก็จะโดนบล็อกไปตอนผมโดนไปประมาณ 24 ชั่วโมง
ตายแล้ว ดูยาดิ
มันก็เลยแบบ มันไม่ได้ไลฟ์สด
ขนาดนี้เลยเหรอ
ตอนนี้โอเคพักแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งอีกทีก็ประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับ ก็เลยอยากจะคุยกับเพื่อนๆนะครับก็วันนี้เป็นวันที่ 6 นะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะร้อนวันนี้ร้อนมากนะครับผมคิดว่าช่วงบ่ายฝนน่าจะตก นะครับแต่ตกก็คงอาจจะเป็นตกในช่วงที่เรายังไม่ได้วิ่ง นะครับปกติแล้วเนี่ย จะสังเกตนะครับว่าทีมวิ่งเราเนี่ยจะไม่ค่อยได้เจอฝน นะครับบางทีฝนตกไปแล้วมาถึงพอดีบางทีเราพักปั๊บฝนตกโอ้โหวันนั้นเราพักเรือฝนกระหน่ำลงมาเลย นะครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับตอนนี้ ทีมงานเราก็สู้เต็มที่นะครับเพิ่งถึงปากช่องเองนะครับเดี๋ยวอีกประมาณสัก26 กิโลปากช่อง ตอนนี้ก็มวกเหล็ก ตอนนี้มวกเหล็กครับมวกเหล็ก ก็โอเคฮะ เหนื่อยไหมเหนื่อยฮะเหนื่อยมันร้อนไอเหนื่อยไม่ได้มันร้อนเนี่ยร้อนมากมันถือว่าร้อนมาก ร้อนจนกระทั่งแบบโอ้โห มันจะมีช่วงหนึ่งที่ว่าต้องขึ้นมอขึ้นทางสูงลาดมาเนี่ย นะครับเราก็โอเคถือว่าผ่านมาได้ นะครับเหลืออีกประมาณสัก ช่วงบ่ายก็ประมาณ10 กิโล นะครับขอบคุณมากเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านนิดนึงอ่านนะครับ ไม่เหนื่อยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณมากตอนนี้เราก็ พยายามที่จะให้มันประสบความสำเร็จนะครับในบ้านสุขสุดท้าย2นะครับถ้าท่านเห็น นะครับใน TikTok เห็นใน Facebook เห็นอะไรของผมก็ดีนะครับก็ช่วยกัน นะครับแต่10 บาท20 บาทก็ดีนะครับเดี๋ยววันที่27 พฤษภาคมนี้เป็นวันเกิดผมนะครับ ไม่ต้องเอาของขวัญไม่ต้องอะไรมาให้ผมเลยผมขอกราบเลยนะครับ คนละเพียงนะครับ27 บาทนะครับ27 บาท นะครับในการได้ร่วมอนุโมทนาบุญสร้างบ้านสุดท้ายกัน นะครับเดี๋ยววันที่27ผมลงหน้าแฟนเพจให้นะครับ27โอเคตอนนี้แสงมันเข้าหน้าผมแล้ว ผมไม่สามารถที่จะบางครั้งข้อความนะครับสวัสดีครับคุณสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ไม่กลับลุงหนึ่งกลับ
ใช่ครับพี่ไทยนี่เขาวิ่งอย่างเดียวนะผมก็วิ่งนะครับแต่ก็วิ่งบ้างเดินบ้างวิ่งบ้างเดินบ้างเพราะว่าต้องมีการ พบปะพี่น้องประชาชนที่ข้างทางพบปะเสร็จก็ต้องให้เขาบริจาคนะครับให้บริจาคเงินมาทำให้การวิ่งเนี่ยของผมอาจจะช้านะครับแล้วก็ไม่ได้พักไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ของพี่ไทยเนี่ยเขาจะวิ่งเขามีหน้าที่วิ่งตลอดนะครับ โอเคยังไงก็ พาจะทำบุญมาดักได้นะครับเส้นทางตลอดเส้นทางนี้ไปถึงปากช่องเลยนะครับมาดักได้เลยก็มีหลายๆท่านนะครับที่ขับรถมาดักมาจากอยุธยามาจาก ในกรุงเทพมาจากปทุมธานีนนทบุรีนะครับ มาจอดรถดักกันเยอะเยอะนะครับณตอนนี้นะครับ เพราะตอนนี้หลายๆคนก็เริ่มทราบนะครับ ในสิ่งที่เราทำนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทานเวแป๊บเดียวนิดเดียวนิดเดียว ครบหมดยังอะแป๊ะ
ครับ
ครบหมดยัง
ครบแล้วครับ
กลับขึ้นรถ
เขาชงครบหมดแล้วครับ
ครบหมดแล้วทุกคนเหรอ
บางคนเขาไม่เอาครับพี่บางคนก็หยิบผิดไป
อ้าว
ใครยังไม่กลับ
เรื่องการนี้กูไม่ได้คอมเมนต์ไม่ได้อะไร
โดนนี่เรียบร้อยเลย
ทำไม
โบจ่าเขาแท็กว่าเหงาครับแล้วเขาแท็กลุงยอดครับ
แต่ว่า
เขาบอกพี่ยอด26เจอกันค่ะ
ไอ้เหี้ย
เมียลุงยอดเราตายแน่ ลุงยอดโดนเมียลุงยอดตายแน่นอนเลยเดี๋ยวเป็นเฟซในเฟซด้วย
ไปไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวก็ได้ยินอ่ะ
เปล่าครับพี่เขาโพสเลยครับ
เอาไปอะไรเขาเล่นกันสนุก พี่เดี๋ยวบนรถนะครับพี่ไทยเดี๋ยวนอนในเราข้างนอกเดิน
เสียงดังเขาเดี๋ยวก็นอนไม่หลับอีก
วันนั้นเขาหลับนะครับพี่
หลังปั๊มเนี่ย
ต้องปิดประตูให้แน่นๆ
ให้เขาล็อกครับเขาล็อกมันล็อกได้
ล็อกได้เปิดไม่ได้ทำงานแบบไม่
ได้เปิดได้
เนี่ยพวกเราหิวว่ากินก๋วยเตี๋ยวแถวนี้ก็ได้ไปกินเลยเดี๋ยว
ไม่ได้
200
ฮะ
ของทำ280 320
ทำไมแพงขนาดนั้นล่ะ
เนื้อเตี๋ยวเนื้อ
ข้ามไปฝั่งนู้น
อ๋อเป็นเนื้อ
ครับก็เลยบอกให้ข้ามไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีร้านอาหาร
กินข้าวเลยครับ
ทีว่าเดี๋ยวจะเข้าไปในมวกเหล็กครับ ไปซื้อน้ำแข็งให้รถ
แต่คราวนี้เนี่ยแม่ครัวก็ทำอาหารที่นู่นมาแล้วใครจะไปกิน ตอนนี้ปัญหาเรื่องคือทำไมแม่ครัวเนี่ย ถ้าเรามา survey เราจะพักที่เนี่ยควรจะเอาอาหารมาที่นี่เลย
ผมมาแล้วครับ
แล้ว
เขาไม่ยอมเขาจะเอาที่นู่น
ทำไมอ่ะ
ผมบอกหมอฮีโน่จอดนี่นะ แล้วเดี๋ยวเอาอาหารมาที่นี่เพราะพื้นที่เจ้าของบริการให้แล้วข้างในก็ที่นั่งกินข้าวข้างหลังรถจอดบรรทุกได้ผมบอกเลยเขาบอกได้เขาบอกคุยก็โทรมาบอก ไม่ได้ต้องไปกินข้าวที่นู่นที่โรงแรม
ทำไม
ผมไม่รู้เขาบอกอย่างเงี้ยโทรหาผม3 ครั้งอ่ะ
นี่เมื่อกี้เนี่ยดีนะหมูบอกผมอ่ะไม่งั้นเดินเข้าสั่งแล้วนะ
ทีนี้เราเรื่องน้ำแข็ง
ก๋วยเตี๋ยวชาม
เดี๋ยวพ่อซื้อน้ำแข็งให้เลย
ในปั๊ม
เนื้อ
ยังไม่ไปใช่ไหมจะได้ผมจะเข้ามวกเหล็กไปซื้อน้ำแข็งให้รถน้ำแข็ง
ไปดูที่เท่าไหร่จะได้เช็คบิล
ไม่คุณจ่ายไหมครับ
ใครจ่ายไป
จ่ายครับพี่
จ่ายไป
จ่ายทำไมมาตังนี่ เอา
จ่ายไปแล้วเดี๋ยวไปเคลียร์กับพี่พร
ไม่ต้องมาเคลียร์ที่นี่บอกตังอยู่ที่นี่เมื่อเช้าพูดก็บอกอยู่ว่าหนูนาเขาไว้ให้
อ๋อหนูนาไว้ให้ ตังเหลือตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย1,000
เหลือเท่าไหร่
เหลือ1,000แล้วก็เศษเหลือ เอาเศษเหลือจ่ายแค่เศษเหลือแค่นั้น
ไม่รับจ่ายไปเท่าไหร่ตอนเนี้ย ที่เหลือนะเดี๋ยวไปเคลียร์เก็บกับเขาเองแต่เนี่ยวันเนี้ย
โทรบอกพี่เกดแล้วครับว่าคุณหนูนาให้ค่าเราไป
ตอนเนี้ยอันนั้นนะแล้วเขาจะไปเคลียร์เอง สวัสดีครับทุกท่านครับทานข้าวกันหรือยังครับ วันนี้ไปไหนกันไหมครับวันนี้วันศุกร์นะครับถ้าเจอขบวนเราวิ่งก็สามารถวิ่ง ทักทายได้นะครับจอดรถทักทายกันได้ หรือจะร่วมอนุโมทนาบุญกันก็ได้ครับ ขอบคุณมากๆนะของขวัญเท่าไหร่
1364
เอาไปทอนนะ เพราะวันนี้นี่ไม่เกี่ยว ตอนนี้พี่เกดให้มาด้วยเหรอ
มันเหลือพี่พรไม่ได้มาไงเพราะมันเหลือตั้งแต่เมื่อวาน
ไปเคลียร์ไว้อันนี้ทอนมา อ่านไม่เห็นเลย
นี่ดีนะได้ทางหลวงอ่ะ